สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ มื้อนี้แอดกสิพาพี่พาน้องไปกราบนมัสการพระอาจารย์วัดดงนาเพลินครับตัวเลขหน้าทางของปูเพิ่นเขาครับเลขนิมิตเพิ่นครับ สี่สองเนาะครับแอดก็เห็นอยู่ ก้นไหโบราณกับหนึ่งสี่สองกับเข้าเต็มๆคือกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับส่วนงวดนี้ปูเพิ่นสินิมิตว่าจังไหนได้ตัวใดก็ตามเขามาฟังมาเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สี่สองสองสี่เนาะครับเลขแมวกับเขาเด้อครับอยู่นี่เลขแมวเขาอยู่วัดดงนาเพลินครับ เอาส่วนงวดนี้ ต่องวดนี้บ่ฮู้ว่าอาจารย์เพิ่นฝันหรือยังครับพี่น้องก็ตามแอดมาครับเดี๋ยวสิพาไปฟังนำกันครับ กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ อ่ะ อืม
มีหน่วยใดเนาะเห็นเหมือนหน่วยน้อยหรือหน่วยใหญ่วะ
นี่นี่หน่วยเป็นตาฮักนี่เดี๋ยวตาอ้อนี่เด้อ
โอ้หน่วยนั่นนี่เนาะเห็นเนาะ
เออนี่นี่หน่วยนี่เห็น
ครับครับครับ
เห็นอยู่ท้ายเห็นบอกมันขอกับความฝันเนาะ
ครับเห็นอยู่ก้นเพิ่นนะมันเข้าความฝันของอาจารย์เนาะ
เออเออ เออเห็นอยู่ท้ายขึ้น
เห็นอยู่ก้นหน่วยนั่นหน่วยน้อยๆงามๆนี่ละเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน่วยเนี่ย
เออ เออ เออ
หน่วยโบราณคักๆนี่ละ
เออ อืม
เห็นหนึ่งสี่สองอยู่นี่บ่
เออเห็นหนึ่งสี่สองเออ
หนึ่งสี่สอง
โอ้ยก่อนเลยจอมันฝันขึ้นมัน
นี่เลขสองสี่ยังอยู่คือเก่าหนึ่ง
นั่น ผมเนี่ยผมฝันว่าคนเฮ็ดบุญวัดคนมาหลายหลายสุเกียได้คันเลขที่ถือเลขอยู่วัด
นี่เลย หนึ่งสี่สองยังอยู่คือเก่าอยู่
ว่านี่เป็นบุญ เป็นบุญบ้านนี่เขาเจ้าเบิ่งหนังเบิ่งหมอลำเขาเจ้าเบิ่งเมื่อไหมพอ จนว่าแกล้งให้เจ้าจังเมื่อ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
ฝันมันขึ้นก่อนเลขที่ออก
โอ้ก่อนเลขสิออก
บ้านนี้ ฝันนะบ้านนี้มันแกล้งมันหยังแล้วเขาเจ้าเบิ่งหนังเบิ่งหนังแล้วเก็บด้วยบาทเขาก็เก็บ เก็บงานเก็บเงินในผู้ละกำนะมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งเก็บน้ำผมไหม เราก็ได้สองกำคือกันเงินนั่นนะ งานเก็บเงินน้ำกันนะโอ้ผมว่า เออวันนี้ มือขึ้นนี่ มือขึ้นนี่มาฝันเนี่ยมือขึ้นว่าจะบ่นั่นว่าสิพัก มือขึ้นนี่มาฝัน
ฝันเมื่อคืนนะแม่ที่บ้านอาจารย์ครับ
เออ คนมาหลายคือเก่าไหมพอมันสิบ่เขาคือเก่าบ่
โอ้ยมันก็เขาคือเก่าแล้วฝันลักษณะเก่าตัวนี้อาจารย์
แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องต้นเด้อยังมีโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยยังอีกโดนแต่ว่าอันนี้เฮาให้พี่น้องไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้
เออ เนี่ยเป็นอันนี้มันเป็นเป็นเบื้องต้นโค้งแรก
เพราะเป็นแนวทางเนาะ ครับ
โค้งแรกผ่านมาคนมาโยมญาโยมมาหลายหลายเอา มานำเดินมูนี่คือคือบ่มีตะแกรงนี่ละเพราะบ่มีต้นไม้นี่ละ เอาพวกเจ้ามาอย่างหลายเนี่ยโยมพ่อโยมแม่ มากราบปู่ฤาษีบุญมีเอา
เอา
ว่าได้ละปู่ฤาษีบุญมีเอ๊ะนั่งอยู่ข้างหลังเจ้าอ่อนเนี่ยเอา
โอ้ฤาษีบุญมีนี่เพิ่นซื้อฤาษีบุญมีบ่
ไม่ เออก่อนพวกเจ้าอ่อน แม่บอกว่าเทิงบุญเทิงมีบ่ถูกระบาดอยู่ว่าซั่น
มีแต่สิรวยบาดนี้
ผมว่ากราบปู่ฤาษีบุญมีว่าท่านมาหลายๆเด้ บัดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเลยบอกว่านี่ พระเจ้าคุยกันว่ามาใครตุนเลยพระเจ้าคอยขย้อยกับมากราบขึ้นกราบผมนั่นพระเจ้ากราบปู่ฤาษี มาปู่ฤาษีปานก้อนเลขสีออกกันผมจุดธูป ขอปู่ฤาษีนะเลขเขาวันนึงหันน่ะ
ค่ะ
ผมจุดธูปขอเพิ่นนี่
อืม
จุดธูปจุดเทียนขอเพิ่นนี่นี่ละ จุดวัดจุหม่องเทิงศาลาเทิงงาสมอนเทิงงาน
ครับ
อมวนจุดขอเพิ่น บ้านมาจุดพี่สุดท้ายมู่เลขเขาเด้อปู่ว่าจักซื้อมันดอกพระเจ้าได้นำมาบอกว่าอาจารย์ว่าจักซื้อปู่บอกบ่เหลีย วันพ่อฤาษีบุญมีดอนว่าซั่นปะโถ
โอ้
เออบ้านนี้เพิ่น นี่ผู้เฒ่าผู้ซุ่มนางอยู่นี่เฒ่าอีหลีเด้ เพิ่นก็นั่งอยู่นี่เพิ่นผู้หญิงผู้ชายเพิ่นก็นั่งว่าอาจารย์ อาจารย์นั่นขอโศกกับปู่ฤาษีบุญมีเด้อให้จุดธูปเก้าดอก ธูปน้อยธูปน้อยกันก็ว่างอยู่หั่นล่ะเออ จุดโลดว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
จุดหน้าเพิ่นนั่นล่ะจุดธูปเก้าดอกว่าซั่นจุดธูปเก้าดอกแล้วก็ เอาเอาธูปน้อยว่างอยู่หั่นล่ะจุดว่าซั่น
ครับ
อืม
อืม
วันสันอย่างนั้นแล้วผมเลยมาจุดบัดนี้ อันอย่างนั้นแล้วผมเลยมาจุด มาจุดมัน มาจุดกับมาบอกเพิ่นมาบอกเพิ่นก็ตามตามความฝันเนาะ
ครับ
อืมก็เลยมาจุด มาจุดก็ คอยธูปก็คอยคอยใหม่ลงไปคอยใหม่ลงไปเนาะ มาใหม่ลงไปก็นี่ล่ะนี่ เป็น
โอ้ในในนิมิตในฝันเพิ่นบอกให้มาจุดธูปทีครับ
เออให้มาจุดธูปเก้าดอกขอ
ครับ
อืมจุดเก้าธูปเก้าดอกขอ
มาจุดธูปเก้าดอกขอที
ไปไป เรื่องนี้กันหน่อย บอกก่อนนะ
ครับเพิ่น
ไม่ไม่
จุดให้จุดธูปเก้าดอกอันนี้เฮาก็ฟังนิมิตฝันของพระอาจารย์ไปก่อนเนาะครับตอนนี้ พระอาจารย์กับแมวน้อยกันมากครับสถิติค้รับ
โอ อืม
เบิ่งสถิติไปนำ สถิติงวดที่ผ่านมา
อืม
อาจารย์ฝันครั้งแรกก็ได้หนึ่งสี่สองกับแปดเจ็ดเนาะอาจารย์เนาะ
แมน
แล้วนิมิตครั้งที่สองได้
อืม
ได้สอสอสอ
อืม
สี่สองสี่ก็ได้เนาะแต่ว่าแต่แต่ทางแอดมินได้เขียนไว้ให้สี่สี่เจ็ด ครับ
<laughs>
แล้วแมวต่างดาวแมวต่างดาวเนาะแมว
แมน
แมวน้อยยิบขึ้นมาก็ได้เด้อแมวน้อยอัน
โอ้เก่งเนาะ
นั่นน่ะสี่สองเด้อสี่สองเก้าน้อยจานเนาะ
อืม สุดใหม่ดิสุดใหม่
อืม
อืมเอาหน่อยสุดใหม่
แล้วอัน
นี่
อันเก้าศูนย์จะใส่เฮืออาจารย์มันมีเก้าศูนย์เก้าน้ำเด้
เก้าศูนย์เก้ามันอยู่ในกระดานตัวพ่อ
โอ้โยกระดานเลขขึ้นกระดานเนาะบันไดศูนย์เก้าของยาของยาบันได
เป็นของยาเพิ่นเป็นของยา นี่เพิ่นบอกมาให้ให้
ได้เก้าหาศูนย์บอกเลขยา
ครับ
อืม
นี่เพิ่นบอกมาให้จุดธูปเมื่อคืนนี่
โอ้เดี๋ยวอาจารย์คุยกันไปก่อนจะพักหนึ่งเฮา
เออ โอ้นี่เพิ่นให้จุดธูป
อืม
มาขันเบิ่งเลขเบิ่ง
อันนี้เป็นงวดที่แล้วครับเลขฝันเลขแมวครับ เลขแมวกับสองสี่เก้าเนาะครับเข้ามาตัดซื้อก็บอกพี่น้องอยู่ให้ตัดซื้อเอาเด้อครับมันบอกครับ
อืม
อันพี่น้องไปตัดซื้อก็ได้คือเก่าเลขฟันก็ได้หนึ่งสี่สองเนาะครับที่แอดมาถ่ายทำอยู่นี่ แต่ว่างวันนี้อาจารย์เพิ่นฝันแล้วครับ
อืม ก็มีอยู่นี่ผมก็ได้ถ่ายไปอยู่มันบอกจุดธูปพี่น้อง ผมก็ถ่ายไปอยู่
โอ้แต่ว่าในนิมิตบอกว่าเพิ่นให้บอกอาจารย์ไปจุดธูปครับ
ครับเพิ่นบอกให้ไปจุดธูป จุดธูปอันขอน้ำมัน ปู่ฤาษีขอน้ำปู่ฤาษีบุญมีเด้อว่าท่าน จุดธูปเก้าดอกแล้วก็ธูปน้อยๆก็ว่างอยู่หั่นละว่าท่าน
ให้ ให้จุดธูปเก้าดอก
ครับ
ธูปน้อยๆนะที่
ครับผม
ว่างอยู่หันเอา
อืม
จุดธูปเก้าเก้าเก้าก็ถือว่าเป็นเก้าแล้วบ่อาจารย์
ก็ จังว่า
นะ เก้า
อืม
ว่างอยู่หันเอาเขาก็ตีไปน้ำเนาะเอาเอา
เนี่ย
จุดธูปเก้าดอกนี่มันน่าสิเป็น
อืม
อันว่างถลอยหังสิว่าอันหนึ่งบ่บาดนี่ หรือจักใด ธูปน้อยก็ว่างอยู่หันนะที่บอกเพิ่นว่าว่างสั่นบ่อาจารย์
ครับผม
ตามนิมิตอาจารย์คันตีเป็นตัวเลขอาจารย์ที่ตีเป็นตัวใดครับ
อันตีเป็นเอาเลขเขาเอาเลขธูปเอาเลขอันฝันที่อันไอ้เพิ่นจุดธูปรถเป็นหยัง
เอาเลขธูปเลยบอกอาจารย์โอ้เพิ่นบอกให้อาจารย์ไปจุดธูปที่
อ่า ครับเพิ่นบอกให้ผมจุดธูปนะ
อาจารย์เลยไปจุดแล้วบ่ธูปก็ได้ครับ
ไปไปจุดแล้วจุดจุดมื้อเช้านี่ละ
เลขธูปที่ปู่ฤาษีบอกเนาะ
ครับ อืม เลขธูปที่ปู่ฤาษีบอกให้ไปจุดแหม
อื
อืม
ม
มันมีจุดแล้วจุดออกมาแล้ว
เลขธูปปู่ฤาษีบุญมีเนาะ
แม่น
ปู่ฤาษี
อาจารย์บ่ฮู้จักชื่อฤาษีจนนิมิตฝันเพิ่นมาบอกชื่อให้
บ่ แม่นเพิ่นมาบอกให้เลยฮู้เพิ่นว่าปู่ฤาษีพ่อฤาษีบุญมีตัวว่าซั่นเพิ่นว่า เออ
บัดนี้ก็เลยได้ฮู้จักชื่อปู่ฤาษีเฮาเนาะ
เออก็เลยมาจุดธูป ธูปก็เขาว่างอยู่หั่นละอันนั้นจุดธูปเก้าดอกขอเพิ่นเด้ออันนั้น
เพิ่นบอกที่
นี่แหละละจุดก็ได้
จุดออกมาได้แล้วเป็นตัวใดก็อาจารย์
เป็นศูนย์หนึ่งสอง
ศ
ศูนย์หูนึ่งสอง
นย์ หนึ่ง
อืม
สอง
อืมศูนย์หนึ่งสอง
ครับก็เท่ากับ ศูนย์หนึ่ง
อืม
ศูนย์สอง
แม่น อืม
หนึ่งศูนย์
อืม
หนึ่งสองเท่านี้ตัวนี้อาจารย์
ผมเอ่อผมก็ถ่ายวิดีโอไว้ได้มันส่งยากก็ถ้าผมมันเห็นบ่ผมกำลังส่งไปให้อยู่
อืม ครับ
อืม
โอ้เลขธูปเตียอาจารย์
แม่น เลขธูปอืม
เลขธูปปู่ฤาษีบุญมี
เลขธูปปู่ฤาษีบุญมีมันนั่นล่ะ
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองมันว่ากันจะได้โชคได้ลาภ จุดธูปเก้าดอก กันจุดน้อยกันว่างอยู่หันละ จุดโรเดอร์ว่าท่านเพิ่นว่า อืม
ศูนย์หนึ่งสองตัดออกมาก็จะเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ศูนย์ เออมันก็
ศูนย์สองหนึ่งสองก็แค่นี้เนาะอาจารย์เนาะ
มันก็คือหนึ่งคือหนึ่งสองคือหนึ่งสี่สองอันนั้นเนาะเลขบ่สวยคนก็เลยบ่มัก
เออเลขบ่งามแต่ว่ามันงามอยู่ในนี้
ฮะ
มันก็งามอยู่ในตัวของมันนี่แหละอาจารย์
แม่น
นี่แหละมันจังออกเห็นบ่งวดเบอร์หนึ่งหนึ่งสี่สองอ่ะ
อืม อืม แม่น
ท้ายคลิปนี่ก็คือตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์หลงหน้าเพื่อนเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับให้ไปวิเคราะห์เอาเองครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันทางช่องก็เป็นได้เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับ ให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนเนาะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามาให้กำลังแรงใจครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับให้รวยๆเฮงๆครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ